สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือการตรวจร่างกาย โดยเฉพาะส่วนกระดูกสันหลัง แล้วก็เอ่อข้อควรระวังเวลาจะไปนวดกัน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าการนวดเนี่ยแม้จะมีประโยชน์ แต่บางทีก็อาจจะไม่เหมาะกับทุกคน หรือบางภาวะเนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษเลย
ครับ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มาจากไฟล์เสียงบรรยายเลยนะครับ เราจะมาสกัดแก่นสำคัญเรื่องการตรวจพื้นฐานง่ายๆ กับเอ่อสัญญาณอันตรายหรือที่เขาเรียกว่า red flags
ค่ะ การเข้าใจเรื่องพวกนี้มีประโยชน์มากนะคะ อย่างน้อยก็ช่วยให้เราพอจะประเมินเบื้องต้นได้ ว่าอาการปวดหลังของเราเนี่ยมันน่าจะมาจากอะไร หรือเมื่อไหร่ควรจะอืมไปหาหมอก่อนดีกว่า
เริ่มจากการตรวจเบื้องต้นก่อนเลยไหมครับ ในแหล่งข้อมูลเขาพูดถึงเรื่องดูการเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ ก็จะมีพวกท่าพื้นฐานอย่างก้มตัวไปข้างหน้า ให้มือแตะพื้นดู
ครับครับ
แอ่นหลังไปข้างหลัง เอียงตัวซ้ายขวา บิดตัวซ้ายขวาอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วก็มีการดูด้วยใช่ไหมครับว่าหลังตรงไหม มีคดมีโก่งหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีการคลำคลำตามแนวกระดูกสันหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อข้างๆ กระดูกที่เรียกว่า paraspinal muscles ดูว่ามีจุดไหนกดแล้วเจ็บ หรือว่ามันตึงๆ เป็นก้อนหรือเปล่า
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเขาเปรียบเทียบว่า ถ้าปวดหลังเพราะตัวกระดูกสันหลังมีปัญหา แต่เราไปนวดแก้แค่กล้ามเนื้อที่ตึง
อ๋อ ใช่ค่ะค่ะ
มันก็เหมือนแก้ไม่ตรงจุดนวดหายแป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีก
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าโครงสร้างหลักคือกระดูกมันมีปัญหาเนี่ย กล้ามเนื้อรอบๆ มันก็จะทำงานหนักขึ้น หรือเกิดการ imbalance คือเสียสมดุลไป
อืม
พอกล้ามเนื้อมันเกร็งตัวเพื่อพยายามจะพยุงหรือชดเชยเนี่ย การไปนวดคลายกล้ามเนื้ออย่างเดียวมันก็เลยเอ่อเป็นแค่การแก้ที่ปลายเหตุจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนร่างกายพยายามส่งสัญญาณบางอย่างผ่านกล้ามเนื้อที่ตึง แต่เราไปปิดสัญญาณนั้นชั่วคราว แต่ต้นตอมันยังอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ต้องมองภาพรวมว่ารากของปัญหาจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน
ทีนี้มาถึงเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์สำคัญเลย คือ red flags สัญญาณอันตรายที่บอกว่าการนวดอาจจะไม่ใช่คำตอบ หรืออาจจะทำให้อาการแย่ลงได้
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในแหล่งข้อมูลเขาให้ list มายาวพอสมควร แต่เราอาจจะลองจับกลุ่มดูเพื่อง่ายต่อการจำนะคะ
ดีเลยครับ
กลุ่มแรกอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุและประวัติสุขภาพโดยรวมค่ะ อย่างเช่น อายุ ถ้าอายุน้อยกว่า ยี่สิบ หรือว่าเอ่อมากกว่า ห้าสิบห้า ปี แล้วเพิ่งมามีอาการปวดหลังเรื้อรังเนี่ยอาจจะต้องระวัง
ทำไมต้องเป็นช่วงอายุนี้ล่ะครับ
คือในคนที่อายุน้อยมากๆ อาจจะมีปัญหาเรื่องโครงสร้างแต่กำเนิด ส่วนในคนที่อายุเยอะ โดยเฉพาะผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน หรือวัยทองเนี่ย ก็มีเสี่ยงเรื่องกระดูกพรุนค่ะ กระดูกอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิม
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็มีเรื่องประวัติเคยเป็นมะเร็งมาก่อน หรือคนที่ใช้ยาสเตียรอยด์เป็นประจำนานๆ พวกนี้ก็เสี่ยงกระดูกพรุนได้เหมือนกัน หรือน้ำหนักลดฮวบฮาบแบบลดเยอะๆ โดยไม่รู้สาเหตุ
ครับ
รวมถึงคนที่มีโรคประจำตัวรุนแรงที่ยังคุมได้ไม่ดี อย่างเบาหวาน ความดันสูงมากๆ หรือมีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่าง เอช ไอ วี เพราะร่างกายอาจจะอ่อนแอหรือมีโรคอื่นแฝงอยู่ค่ะ
โห นี่แค่กลุ่มแรกก็ครอบคลุมหลายอย่างเลยนะครับ แสดงว่าปัจจัยพื้นฐานพวกเนี้ยมันเพิ่มความเสี่ยงที่อาการปวดหลังอาจจะเอ่อซับซ้อนกว่าแค่กล้ามเนื้ออักเสบธรรมดา
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนสัญญาณเตือนเบื้องต้น กลุ่มที่ สอง จะเกี่ยวกับลักษณะอาการปวดหรือการบาดเจ็บค่ะ
อันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เช่น ถ้าเคยมีประวัติบาดเจ็บรุนแรงที่หลัง อย่างตกจากที่สูง หรือว่าอุบัติเหตุรถชนแรงๆ
ครับ
กระดูกสันหลังอาจจะแบบว่าไม่มั่นคงการไปกดไปนวดอาจจะยิ่งทำให้อันตรายได้ค่ะ หรือลักษณะอาการปวดที่มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ดีขึ้นเลย หรือปวดตลอดเวลาแม้ตอนพัก หรือปวดมากตอนกลางคืน แบบปวดจนนอนไม่ได้ อันเนี้ยก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อาจจะต้องนึกถึงเรื่องอื่นที่ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อ
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ และกลุ่มสุดท้ายล่ะครับ
กลุ่มสุดท้ายอ่ะอาจจะเรียกว่าเป็นสัญญาณเฉพาะหรืออาการทางระบบประสาทค่ะ เช่น อาการที่บ่งบอกถึงการอักเสบชัดๆ อย่างตื่นเช้ามาแล้วข้อหลังมันติด มันแข็ง ขยับลำบากนานกว่าครึ่งชั่วโมง
อืม
หรือมีอาการปวดบวมแดงร้อนที่ข้ออื่นๆ ร่วมด้วย หรือมีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรัง อย่างรูมาตอยด์หรือโรคที่เรียกว่า ankylosing spondylitis ที่ทำให้กระดูกสันหลังติดกันเป็นแท่งเหมือนไม้ไผ่ แต่เปราะมาก
เคยได้ยินครับที่เขาเรียกว่าลำบองไม้ไผ่
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนั้นแหละค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือกลุ่มอาการที่เรียกว่า Cauda equina syndrome
อันนี้คืออะไรครับ
มันคือภาวะที่มีการกดทับเส้นประสาทส่วนปลายที่อยู่ตรงปลายสุดของกระดูกสันหลังค่ะ อาการที่ต้องสังเกตเลยคือ มีปัญหาเรื่องการควบคุมการขับถ่ายปัสสาวะ หรืออุจจาระลำบาก หรือกลั้นไม่อยู่ มีอาการชาบริเวณรอบๆก้น หรือขาอ่อนแรงลงเรื่อยๆ อันนี้ถือเป็นภาวะฉุกเฉินเลยนะคะ ต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วน
โห ฟังดูแล้ว red flags นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ แต่การเจอสัญญาณพวกนี้ก็ไม่ได้แปลว่าห้ามนวดไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะค่ะ แต่มันเป็นสัญญาณเตือนที่แรงมากว่าเฮ้ยหยุดก่อน อย่าเพิ่งทำอะไร ควรจะไปให้คุณหมอตรวจประเมินอย่างละเอียดก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วปัญหาคืออะไร และการนวดจะปลอดภัยไหม
ชัดเจนครับ ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุด นอกจาก red flags แล้วยังมีอีกเรื่องที่พูดถึงคือกระดูกสันหลังคดหรือ scoliosis
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เจอได้เรื่อย ๆ นะคะ เขาบอกว่าเจอในผู้หญิงบ่อยกว่าผู้ชาย
ครับ แล้วมันมีกี่แบบแล้วครับ
หลักๆ มี สอง แบบค่ะ คือแบบที่โครงสร้างกระดูกมันผิดปกติไปเลย structural กับอีกแบบที่เกิดจากกล้ามเนื้อมันดึงรั้ง หรือจากท่าทางที่ไม่สมดุล functional
แล้วมันต่างกันยังไงในการดูแลรักษาครับ
ต่างกันพอสมควรเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบ functional ที่มาจากกล้ามเนื้อหรือท่าทางเนี่ย บางทีการปรับท่าทาง การออกกำลังกายที่ถูกต้อง หรือแม้แต่การนวดเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่ตึงมากๆ ก็อาจจะพอช่วยให้ดีขึ้น หรือทำให้ความคดมันลดลงได้
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบ structural คือตัวกระดูกมันคดไปแล้วจริง ๆ โดยเฉพาะในผู้ใหญ่ที่กระดูกหยุดการเจริญเติบโตแล้ว อย่างหลังอายุ สิบแปด ปีเนี่ย การรักษาหลักๆ จะเน้นไปที่การบรรเทาอาการปวดหรือความไม่สบายตัวที่เกิดขึ้น ไม่สามารถจะไปดัดให้กระดูกมันกลับมาตรงเหมือนเดิมได้แล้วค่ะ
แล้วเราพอจะสังเกตเองเบื้องต้นได้ไหมครับว่า เอ๊ะ เราอาจจะหลังคดหรือเปล่า
ลองยืนตัวตรงหน้ากระจกดูง่ายๆก็ได้ค่ะ สังเกตระดับหัวไหล่สองข้างว่ามันสูงเท่ากันไหม หรือดูระดับเอว หรือสะโพกสองข้างก็ได้ค่ะ ถ้ามันดูเอียงๆข้างหนึ่งสูงกว่าอีกข้างชัดเจนก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ
แต่ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่าคดในที่นี้คือมองจากด้านหน้าหรือด้านหลัง แล้วเห็นว่ามันเอียงไปซ้ายหรือขวาเป็นรูปตัว C หรือตัว S ไม่ใช่ความโค้งตามธรรมชาติของกระดูกสันหลังเวลามองจากด้านข้าง ที่เรามีส่วนโค้งส่วนเว้าอยู่แล้วนะคะ อันนั้นเป็นปกติ
เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก สรุปวันนี้เราได้ความรู้ไปเยอะเลย ตั้งแต่การตรวจเบื้องต้น วิธีมองปัญหาปวดหลังให้ลึกกว่าแค่กล้ามเนื้อตึง ไปจนถึงสัญญาณอันตราย red flags ที่ต้องรู้ และเรื่องกระดูกสันหลังคดแบบต่างๆ
ค่ะ เป็นข้อมูลพื้นฐานที่น่าจะมีประโยชน์นะคะ
มีประโยชน์มากครับ ทั้งสำหรับคนที่กำลังปวดหลัง หรือคนที่คิดจะไปนวด หรือแม้แต่คนที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้ว
ค่ะ แล้วก็อาจจะขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ คือเรารู้แล้วว่า red flags มันสำคัญต้องระมัดระวัง แต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันก็มีหลายเคสที่อาการมันอาจจะเออก้ำกึ่งไม่ได้เข้าข่าย red flag ชัดเจนขนาดนั้น แต่ก็ปวดเรื้อรังมานาน
ครับ ครับ นึกภาพออกเลย
คำถามคือเราจะหาจุดสมดุลยังไง ระหว่างความรอบคอบระมัดระวังกับการเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้ได้รับประโยชน์จากการบำบัด อย่างเช่นการนวด ได้อย่างปลอดภัยที่สุด การสื่อสารที่ดีระหว่างคนไข้ หมอและนักบำบัดหรือหมอนวด ควรจะเป็นไปในทิศทางไหนดี อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้คิดต่อกันค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ น่าคิดต่อจริงๆ วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลและความรู้ดีๆนะครับ
ยินดีค่ะ